ห้า และดึงกลับขึ้นมาที่ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบสอง อีกครั้งหนึ่งถึงใช้ได้ครับ
Voilà, it smell. We put
ตอนนี้ลองมาดูนะครับเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ห้าสิบ เชฟ เดี๋ยวเชฟจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงมานิดหนึ่ง แล้วเราจะดันช็อกโกแลตลงมาให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ
Yeah.
ตอนนี้เรามีช็อกโกแลตประมาณ หกร้อย กรัมใช่ไหมครับ เชฟก็จะเอาประมาณ สี่ร้อย กรัมนะครับ ลงบนพื้นหิน พื้นหินตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงครับ เย็นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ช็อกโกแลต สี่ร้อย กรัมนะครับ ที่ร้อนๆ เราจะทำให้เย็นโดยการ tempering ช็อกโกแลตนะครับ อันนี้แหละครับที่เราเรียกว่า tempering นะครับ เชฟก็จะพยายามปาดช็อกโกแลตไปทั่วๆนะครับ โดยการที่ว่าให้ผิวมันเนี่ยเท่าๆกัน หลังจากนั้นตัวหินเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิของช็อกโกแลต drop ลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่ายังเป็นน้ำๆอยู่ เนื่องจากว่าอุณหภูมิเนี่ยยังสูงอยู่ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่าช็อกโกแลตมีเนื้อสัมผัสมี texture ที่หนาขึ้นเนื่องจากว่าอุณหภูมิ drop ลงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะ drop ให้ถึง ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ตกลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด แล้วนะฮะ ก็คือว่าเย็นกว่าอุณหภูมิร่างกายแน่นอนนะครับ แต่เราจะเอาลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ แค่สองสามอุณหภูมิเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มีช็อกโกแลตที่ยังร้อนอยู่ แล้วเราก็มีช็อกโกแลตที่เย็นแล้วอุณหภูมิ drop ลงมาแล้วนะครับ ที่ right now it's twenty-seven
Twenty-seven.
นะครับ ยี่สิบเจ็ด ก็ยังรับได้นะครับนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้เชฟแกโปะลงไป สี่ร้อย กรัมใช่ไหมครับ เอามาแค่ สองร้อย นะครับ แล้วก็แน่นอนคนให้เข้ากัน เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มาเจอกับ สี่สิบ something เนี่ยนะครับ อุณหภูมิมันก็จะ drop ลงมาอีกใช่ไหมครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับ เชฟจะดึงลงมาให้ถึง ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ต้องได้ ยี่สิบห้า จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าเย็นจริงๆนะครับ
Voilà, now look,
ตอนนี้นะครับก็จะเหนียวขึ้นเราจะสังเกตว่าว่ามันมีความเหนียวเหมือนตัวที่เป็นไส้ข้างใน
taste.
ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็คนให้เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยนะครับ เมื่อกี้มีตรงที่ว่าเป็น ห้าสิบ องศาด้วยนะครับ และ ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ เมื่อเราใส่ตรงที่เป็น ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้อุณหภูมิดันขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจาก temper เสร็จแล้วเห็นไหมครับว่าอุณหภูมิจะกลับมาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบสอง is okay นะครับ
Yeah, thirty-one, thirty-two is perfect.
นะครับ ตอนนี้แปลว่าเราก็พร้อมที่จะทำงานแล้ว เชฟใช้ถุงบีบด้วยเพื่อในการทำงานทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตักช็อกโกแลตที่อุณหภูมิได้แล้วใส่ถุงบีบนะครับนะครับ แล้วก็ตัดปากถุงบีบอย่าใหญ่มากเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหลเร็วมากเกินไป ก็บีบลงไปให้เกือบเต็มนะครับ เต็มก็ได้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาออก ก็พายลงไปตรงกลางเลยนะครับ อันนี้นะครับเชฟก็จะ เอาอันนี้รองไว้แล้วก็เคาะๆเพื่อไล่ฟองอากาศให้ออกนะครับไม่งั้นตรงผิวข้างหน้าเนี่ยมันอาจถ้าเกิดมันมีฟองอากาศช็อกโกแลตของเราก็หน้าตาเป็นหลุมเป็น
Fall down.
บ่อนะฮะ
And we cover all the place.
นะฮะโยกโมฮะเพื่อทำให้ช็อกโกแลตไหลให้ทั่วโมด้านนอกนะ
And now we need to remove the chocolate.
ครับ แล้วก็เอาช็อกโกแลตออกอีกทีนะครับโดยการที่อย่างนี้นะครับแต่เคาะๆอย่าไปล้วงมันนะครับเพราะเราจะให้มันเคลือบอยู่ด้านนอกนะครับเราใช้อันนี้ปาดได้นะครับแต่อย่าปาดล้วงเข้าไปในโมนะครับเราต้องปาดด้านนอก
And we need, we remove the excess, we take that up, we turn, and,
หลังจากนั้นนะครับเรา มั่นใจว่า
and they fall down.
ตรงกลางเนี่ยนะครับ ที่มันมีช็อกโกแลตเยอะเกินไปเนี่ยนะครับออกมาข้างนอกเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดสมมติข้างในเนี่ยมันยังหนาอยู่ใช่ไหมครับจะทำให้เราเติมไส้ได้น้อยนะครับเชฟก็เอามาเคาะบนตะแกรงที่รองกระดาษไว้จะได้ไม่เลอะเทอะนะครับเราจะทิ้งตรงนี้ไว้ ห้าถึงหก นาทีนะครับ โอเค
Take.
เย็น แล้วนะครับเชฟก็จะปาดส่วนเกินออกเวลาเราเคลื่อนเราพยายามอย่าให้มันตกไปข้างในนะครับเพราะฉะนั้นปาดแล้วเราจะต้องปาดให้สะอาดสะอาดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไส้วานิลากานาชกับ
You see?
tonka bean กัน อันนี้คือ tonka bean ganache ที่เมื่อกี้เราทำไว้แล้วตอนนี้นะครับก็ใส่กานาชลงไปในถุงบีบนะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมาเป็นไส้ของช็อกโกแลตของเรานี่เองนะครับ เราจะบีบลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของความลึกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีช็อกโกแลตมาปิดด้านหลังอีกนะครับถ้าเกิดเราบีบล้นเกินไปแล้วไส้มันก็จะทะลักหรือว่ามันก็จะปิดได้ไม่มิดไส้ข้างในเนี่ยนะครับวันนี้เป็น tonka bean กับวานิลาใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกใส่ที่เราอยากใส่ได้เลยจะใส่เป็นคาราเมลจะใส่เป็นกานาชรสอื่นๆก็ได้ นะ
Okay, we control.
ขั้นตอนต่อมานะครับเชฟก็ปัดส่วนเกินให้มั่นใจว่าตรงส่วนไส้เนี่ยมันไม่หนาขึ้นมากว่าตัวช็อกโกแลตนะครับและหลังจากนั้นนะครับ เชฟก็เคาะนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันมี รูอากาศนะครับ
Alors we need also the chocolate thirty-one, thirty-two tempering.
วีเชฟ อันนี้ก็ยังอยู่ที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับแน่นอนถ้าเกิดสมมติอุณหภูมิมันต่ำลงก็ไปหล่นๆบนหน้าไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เชฟไม่ได้มีหัวบีบนะครับก็เลยยังปิดแน่นอยู่ก็เลยเทเลยทำงานได้ง่ายกว่านะครับตอนนี้ช็อกโกแลตของเราไม่ได้เย็นนะครับมันจะเป็นอุณหภูมิห้อง
And we add
เชฟก็จะบีบลงไปนะครับการที่ใช้หัวบีบและตัดให้มันเล็กนะครับสิ่งที่มันดีคือว่ามันสามารถซอกซอยไปตรงข้างๆแกปของมันได้นะครับเราจะต้องทำเร็วๆนะครับตอนนี้สังเกตว่าตรง มันอาจจะมีรูช่องอากาศบ้างนะครับแต่เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเชฟเขาจะกำจัดอากาศพวกนี้ออกไปได้ยังไงนะครับอ่านะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ใช่ไหมครับมันอาจจะมีรูอากาศอะไรอยู่ข้างในบ้างเชฟก็ใช้หนึ่งวิธีการเคาะแล้วนะครับไล่อากาศขึ้นมาบ้างแล้วเชฟก็จะใช้ พลาสติกนะครับแปะด้านบนนะครับ
We can take this one.
อ๋อ เอาตอนนี้นะครับเราก็จะปาดส่วนเกินนะครับ โอ้โหเพราะฉะนั้นตรงด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเรียบสวยเลยนะครับ
Voilà.
จะ
We remove all the excess.
นะครับ นะครับส่วนที่เหลือก็จะออกไปหมดแล้วผิวด้านหลังก็จะเรียบจริงๆ หลังจากนั้นนะครับเราแปะแผ่นนี้ไว้ได้เลย แล้วเราก็แช่เย็น after fifteen minutes นะครับ let let's check the chocolate นะครับ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไว้ สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าช็อกโกแลตมันมันมันเย็นเร็วมากนะครับ มัน sensitive กับความเย็นนะครับ
It's cold.
ว้าว nice อ๋อ
Very easy, we remove and they shine.
and it's shiny ท่านผู้ชมครับแผ่นพลาสติกเนี่ยช่วยทำให้ช็อกโกแลตด้านหลังของเราเนี่ยเงา เพราะว่าด้านหน้าแน่นอนเราลง cocoa butter ไว้เลยด้วยนะครับ ก็จะเงาอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านหน้าสีแดง สีทองนะครับ จะเงาสวยแค่ไหน
Voilà.
อ่าออกหมดแล้วอย่างง่ายดายนะครับ
Voilà.
Chef, can we cut one to see inside?
Yes.
นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูชิ้นหนึ่งให้ดูไส้ข้างในนะครับ นี่นะครับ
Voilà, we have the feeling.
เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นชั้นที่เป็นกรอบนะครับ แล้วก็ไส้ข้างในก็จะแข็งตัวแล้วเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นช็อกโกแลตที่มีไส้ข้างในเป็นกานาชรสวานิลาแล้วก็tonka bean นะครับ นะครับ
Alors we can present this one. We just prepare on this morning some special for Valentine's.
ครับ เช้านี้นะครับเชฟนะครับได้เตรียมทำกล่องอันนี้ไว้ แล้วกล่องอันนี้ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเป็น white chocolate ทั้งกล่องเลย
You see?
นะครับ ตอนนี้เนี่ยเชฟก็จะจัดเรียงหัวใจลงไปในหัวใจกล่องใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะปิดฝาสวยงาม ถ้าเผื่อขายเนี่ยผมว่าหลายพันแน่นอนนะฮะฝีมือขนาดนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะสังเกตว่าต้นทุนไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับ แต่สิ่งที่มีค่าคืองานฝีมือมากกว่านะครับ ขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ดองเบิร์ดุสิตนะครับที่ให้เรามาใช้สถานที่แล้วก็ทำขนมวันวาเลนไทน์ที่สวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟมากครับที่มาร่วมทำรายการกับเราในเช้าวันนี้นะครับ แล้วเราก็มีหนังสือเล็กๆ น้อยๆนะครับจากทาง Food Stylist นะครับ This is a present for you, Chef.
Thank you so much.
นะครับเอาละครับวันนี้เราต้องลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับ และโอกาสดีๆนะครับ ผมจะพาเชฟกลับมาทำขนมที่สวยๆอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้เราสองคนคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับเชฟ วันนี้เรามีเทคนิคของการใช้ถุงบีบง่ายๆมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเชฟจะสาธิตให้ดูนะครับ
Alors for this one, we put the tips inside.
สมมุตินะครับเวลาเราใช้ถุงบีบใช่ไหมครับเชฟก็จะใส่หัวบีบลงไปในถุงบีบนะครับ แล้วก็เลื่อนไปให้อยู่ตรงปลายๆนะ ครับ
We push.
ตอนแรกใช่ไหมครับ เราตัดส่วนเกินออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นวิธีของเชฟนะครับ
Take, turn,
ก็คือเชฟจะบิด
up.
กดเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้ก็จะล็อกแล้วนะครับ พับลงมาครึ่งทางนะครับ ไม่งั้นมันจะสกปรกเลอะเทอะไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ
And, and we push here.
ใช้มือเป็นตัว support เหมือนขอบนะครับ
Up.
ใส่ลงไปปาดให้เรียบนะครับ หลังจากนั้นใช่ไหมครับ พอเราปิดถุงนะครับ แล้วก็รวบส่วนประกอบส่วนผสมนะครับ ลงมาข้างล่าง สังเกตไหมฮะว่ามันจะไม่หลุดลงมา เนื่องจากว่าเมื่อกี้มันยังรัดอยู่ แล้วเราค่อยดึงลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ของการใช้ถุงบีบที่เอามาฝากกันครับ
You won't see.